FBI ได้เผยแพร่ภาพวิดีโอที่สามารถจับภาพผู้ต้องสงสัยที่ลอบสังหารชาร์ลีเคิร์ก
Counting or not counting gang violence?
อินฟลูเอนเซอร์และนักเคลื่อนไหวทางการเมืองแนวอนุรักษ์นิยมชื่อดัง และเป็นพันธมิตรใกล้ชิดของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ซึ่งเขาถูกยิงเสียชีวิตขณะกำลังจัดงานพูดคุยกับนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยยูทาห์วัลเลย์ท่ามกลางนักศึกษากว่า 3,000 คนที่อยู่ในงาน ซึ่งคลิปวิดีโอที่ FBI นำมาเผยแพร่ เป็นภาพชายต้องสงสัยคนหนึ่งกำลังวิ่งลงมาจากหลังคาของอาคารที่อยู่ใกล้ๆกับจุดที่เคิร์กถูกยิง ซึ่งห่างออกไปประมาณ 130 เมตร ในคลิปวิดีโอเราจะเห็นชายต้องสงสัยสวมชุดสีดำ ถือเป้สีดำขนาดใหญ่ ซึ่งน่าจะใช้เก็บปืนไรเฟิลที่ใช้ลอบยิงเคิร์ก วิ่งไปที่อีกฝั่งหนึ่งของอาคาร และปีนลงมาที่สนามหญ้าอย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะวิ่งหนีออกไปจากพื้นที่ นอกจากนี้ยังมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพผู้ต้องสงสัยรายนี้ได้ ซึ่งเขาสวมเสื้อยืดแขนยาวสีดำ มีลายธงชาติอเมริกาอยู่ตรงกลางสะพายเป้สีดำ สวมหมวกสีดำ ซึ่งเขาเดินเข้ามาในงานไม่กี่นาทีก่อนที่งานจะเริ่ม จนถึงตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถจับกุมตัวผู้ต้องสงสัยได้ แต่เจ้าหน้าที่พบหลักฐานเป็นปืนไรเฟิลที่ถูกทิ้งไว้ในป่าใกล้กับจุดที่ผู้ต้องสงสัยวิ่งหลบหนีหายไป โดยปืนไรเฟิลที่ถูกทิ้งมีผ้าขนหนูห่อเอาไว้ และเจ้าหน้าที่พบหลักฐานเป็นรอยเท้า รอยฝ่ามือ และรอยแขนของผู้ต้องสงสัยด้วย FBI ยังได้โพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียประกาศเสนอเงินรางวัลสูงสุดถึง 100,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 3,200,000 บาท สำหรับผู้ที่ให้ข้อมูลซึ่งนำไปสู่การระบุตัว
Counting or not counting gang violence?
และจับกุมตัวผู้ต้องสงสัยในเหตุการณ์ลอบยิงครั้งนี้ ซึ่งเหตุลอบสังหารที่เกิดขึ้นได้สร้างความตื่นตระหนกไปทั่วสหรัฐ และแสดงให้เห็นว่าสังคมอเมริกากำลังแตกแยกด้านความคิดเห็นทางการเมือง
At Utah Valley State University.
จนถึง ขั้นต้องมีการใช้ความรุนแรงถึงขั้นเอาชีวิตกันแบบนี้